สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโอ้ยเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูออยศรีกันค่ะออยศรีที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับทนายตั้มมานานมากวันนี้ออยศรีเป็นหนึ่งในพยานให้กับอ้อย ทั้งที่เคยขุดอ้อยเองไปดูค่ะ นี่ค่ะเป็นภาพของออยศรีที่มีนักข่าวรุมล้อมในวันที่ทนายตั้ม ไปที่กองปราบออยศรีก็ไปด้วยแล้วก็นักข่าวก็รุมล้อมกันดูเหมือนออยศรีจะมีสีหน้าท่าทาง ภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองเพราะครั้งนี้ไปออกสื่อออกรายการหลายรายการแล้วนะคะแล้วก็ได้ถูกกองปราบเนี่ยเชิญตัวไปให้ปากคำอะไรอย่างนี้โดยที่ตัวออยศรีเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องไปตอบเรื่องอะไรยังไงแล้วคนหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าออยศรีไปเกี่ยวตรงนั้นได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวลองไปฟังในสิ่งที่คุณพุทธตอนนี้คุณพุทธ ดูเหมือนจะซ้อมดื่มเยี่ยวเทียมบ่อยหน่อยนะคะตามสะดวกค่ะคุณพุทธตามสะดวกค่ะ ดิฉันพูดว่าตามสะดวกเพราะว่าคุณพุทธเองโดนคนแบบไอ้พวยที่คุณพุทธสร้างขึ้นมาเองกับมือนะคะ เรียกเป็นหมาพุดเดิ้ลคุณพุทธยัง ไม่ทำอะไร เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คนอื่นทำอะไร คุณพุทธสิ่งที่ทำได้ก็คือ แค่กระทบกระแทกแดกดันทำเยาะทำยัน ทำได้แค่นั้นก็ทำไปค่ะคุณพุทธ แล้วถ้าคุณพุทธจำได้เรื่องคุณพุทธกลายเป็นหมาพุดเดิ้ลเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วแต่คุณพุทธไม่ได้รับรู้ไม่ได้มาพูดถึงจนกระทั่งดิฉันเอาคลิปอันนั้นออกมาอีกครั้งหนึ่งคุณพุทธถึงได้ออกมา กระทบกระแทกแดกดันไอ้พวยถ้าคนระดับกระจอกอย่างไอ้พวยคุณพุทธ ยังทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าใช้ปากขยี้เหมือนกับที่ใช้ปากสร้างคนคุณพุทธก็ เป็นได้แค่นั้นค่ะ
เพราะเป็นคนที่พูดถึงคนสนิทของตั้มนั่นก็คือตัวชื่ออะไรนะ
คุณเบียร์ค่ะ
คุณเบียร์ ปรากฏออยศรีวันนี้ไปปรากฏตัวว่ายังไงครับเมย์
วันนี้ค่ะคุณออยศรีก็ไปให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กองปราบด้วยนะคะซึ่งวันนี้คุณออยศรีให้สัมภาษณ์ก่อนเขาจะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าวันนี้มาตามคำเชิญของตำรวจพูดคุยเรื่องของทนายตั้มแต่ก็ยังไม่รู้ว่าตำรวจจะถามเรื่องอะไรคิดว่าเหตุผลที่ตำรวจเชิญมาในวันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเพจมีการติดตามเรื่องนี้นะคะ
เอาง่ายๆตรงนี้ก่อนนะคะว่าถ้าออยศรีคิดว่าที่ตำรวจเชิญมาเป็นเพราะว่าเพจของออยศรีนี่มีการติดตามเรื่องนี้ถ้าดิฉันเป็นบิ๊กเกรียนหรือเป็นอีซงอีซออะไรเนี่ย น้อยใจชิบหายเลยค่ะตามมาก่อน ใกล้ชิดได้อะไรมาก่อนข้อมูลมีมากมายเพจออยศรีคอยตามจากบิ๊กเกรียนคอยตามจากอันอื่นเขาซะด้วยซ้ำแต่ได้รับเชิญไปเป็นตัวละครได้ไปออกสื่อได้อะไรหรืออาจจะเป็นเพราะตัวบิ๊กเกรียนออกสื่อไม่ได้อีซอก็ออกสื่อไม่ได้ ก็เลยได้ตกมาถึงออยศรีซึ่งเปิดหน้าอยู่ แต่ มันเป็น มันเป็นอะไรที่ตลกถ้าเราเรียกคนไปเป็นพยานในคดีใหญ่ที่พร้อมจะออกหมายจับเพียงเพราะว่าเขาเป็นเพจดังที่ติดตามอันนี้มาก่อนดิฉันว่าตำรวจไทยเกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกหารคงมั่น มีเหลือหรอคะ เอาคนมาเป็นพยานเพียงเพราะว่าเขาเป็นเพจดังและติดตามเรื่องนี้มาก่อน อย่าลืมว่าถ้าเอาพยานที่มีอคติเรารู้ว่าออยศรีมีอคติกับทนายตั้มขนาดไหน เริ่มจากพยานที่มีอคติก็ชิบหายแล้วค่ะ ถ้าพยานของอ้อยในส่วนของผู้กล่าวหามีออยศรีที่มีอคติกับทนายตั้ม ลองคิดดูว่าถ้าเราเอาผัวอ้อยปัจจุบันมาเป็นพยาน คุณไปเอาผัวอ้อยในอดีตผัวคนแรกออกมาบอกว่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยอ้อยไม่ได้สนใจเรื่อง ดารงดารานักร้องจีนเลยวันวันหนึ่งเอาแต่ยืนขายผัก อันนั้นเป็นอดีตผัวนะคะยี่สิบกว่าปีก่อนคนที่น่าจะรู้เรื่องดีและเป็นคนที่ถูกหวยด้วยกันเป็นคนที่แบ่งเงินกันคนละครึ่งเป็นคนที่รู้ทุกอย่างรู้จักทนายตั้มมาด้วยกันเที่ยวด้วยกันวันที่ไปเที่ยวที่หอไอเฟลดิฉันเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าดาวิดเป็นคนควักการ์ดของตัวเองมารูดจ่ายมันไม่มันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่ดิฉันรู้สึกเจนนองรู้สึกว่า มันไม่ใช่ แม้ว่าดิฉันจะไปเจอทนายตั้ม แต่ค่าใช้จ่ายแค่นี้ดิฉันจ่ายได้ดิฉันถึงกลับไปบอกดาวิดว่า เท่าไหร่เดี๋ยวขอจ่ายเอง ดิฉันถอนเงินสดเอาไว้คิดว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้เรื่องนี้น่าจะดีทุกอย่างมากกว่าใครคนอื่นมากกว่าออยศรี น่าจะเป็นดาวิดผัวคนปัจจุบันของอ้อย ฟังกล่าวหาเลือกเอา เพจออยศรีที่มีอคติกับ ทนายตั้ม มาเป็นพยานด้วย แล้วถ้าทางฝั่งทนายตั้มฝั่งผู้ถูกกล่าวหาขอเรียกเอาผัวของอ้อย มาเป็นพยานให้เขา ให้มาสอบถามเนี่ย ฮาไหมคะ มีข้อกล่าวหาทนายตั้มว่าแดกเงินการก่อสร้างออกแบบบ้านของดาวิดด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้าน น่าจะมาเป็นพยานหน่อยไหมคะเมื่อไหร่ กองปราบจะออกหมายเรียกผัวอ้อยคนปัจจุบัน มาให้ปากคำบ้างคะอยากรู้ค่ะ ก็อยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูเป็นป้าข้างบ้านค่ะ
ยังไงออยศรีบอกตำรวจคุยอะไรกับเขานานไหม
คืออันนี้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าไปค่ะก็บอกว่าเออก็คงจะเชิญมาให้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เพจเนี่ยเขาติดตามเรื่องของทนายตั้มอยู่นักข่าวเนี่ยถามคุณออยศรีเรื่องประเด็นการให้เงินโดยเสน่หาตามที่ทนายตั้มกล่าวอ้างนะคะคุณออยศรีบอกว่าการให้โดยเสน่หาต้องไม่มีข้อแม้ตั้งแต่ต้นถ้ามีข้อแม้ตั้งแต่ต้นอันนี้มันไม่ใช่การให้โดยเสน่หาซึ่งคุณออยศรีบอกดูทนายตั้มให้สัมภาษณ์ก็งงเล็กน้อยโดยเฉพาะประเด็นที่ทนายตั้มตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นฉ้อโกงทั้งที่มีใบเสนอราคาค่ะ
ตรงนี้ดิฉันคิดว่าข่าวควรจะขยายให้ชัดเจนนะคะ โดยสิ่งที่ออยศรีพูดว่าสงสัยคำของทนายตั้มที่ว่าทำไมต้องเป็นการให้โดยเสน่หา ทั้งที่มีใบเสนอราคาชัดเจน ตั้มไม่ได้พูดถึงเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะคะ เวลาพูดอะไรอย่าบุ๋มบิ๋มกันค่ะ ตั้มไม่ได้พูดถึงเจ็ดสิบเอ็ดล้านสิ่งที่ทนายตั้มพูดว่าเรื่องให้โดยเสน่หามีแค่เจ็ดสิบเอ็ดล้านนะคะ แต่ตอนนี้สื่อข่าวทุกคนบวกสามสิบเก้าล้านบวกเก้าล้านบวกสิบสามล้านบวกเท่านั้นที่ล้านเข้าไป ไอ้อย่างอื่นเนี่ย ที่ออกมาว่าตั้มได้ได้เงินจากอ้อยมาไม่รู้กี่ร้อยล้านเนี่ยนะคะ ทนายตั้มเขาบอกว่า อันเนี้ยจะมาว่าเขาฉ้อโกงได้อย่างไร ในเมื่อมีใบเสนอราคาอะไรอย่างนี้ชัดเจน และอ้อยก็รับรู้เขาพูดถึงอันอื่นค่ะส่วนเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีใบเสนอราคาแต่อ้อยเซ็นสัญญาว่าจ้างเว็บเว็บหนึ่งลงวงเงินไว้สองล้านยูโรใบสัญญาอันนั้นเมืองไทยอาจจะไม่ได้มีใครเห็น แต่เจ้าหน้าที่ธนาคารที่ฝรั่งเศสเห็นเพราะอ้อยใช้อันนี้ยื่นกับธนาคารในการขอโอนเงินสองล้านยูโรจากฝรั่งเศสมาที่เมืองไทยโดยเสียภาษีในราคาของการลงทุน ถูกกว่าภาษีทั่วๆไป ตรงนี้อ้อยยอมรับไหม มีใครเคยเห็นสัญญาอันนี้ไอ้ที่ไปบอกว่าจ้างเว็บจ้างเขียนโปรแกรมยี่สิบล้านทำไมมึงไปเรียกเขาเจ็ดสิบเอ็ดล้าน เพราะไอ้สัญญาที่ทำเป็นสัญญานิติกรรมอำพรางเพราะว่าอ้อยเป็นคนบอกว่าให้ไปหาสัญญาอะไรมาไม่งั้นจะต้องจ่ายการโอนสูงไอ้ที่บอกว่าโอนเท่าไหร่ก็เสียสามสิบสองยูโรนั่นตอแหลค่ะ นั่นไม่ใช่เรื่องจริง อีพนักงานคนนั้นเอามาสู้กับกูไหม เอาหลักฐานมาสิ เอาใบมาสิว่าตอนอ้อยโอน ออกมาสองล้านยูโรอ้อยเสีย ค่าใช้จ่ายในการโอนทางฝรั่งเศสเท่าไหร่ใช่สามสิบสองยูโรไหมเอามาเปิดดู เดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบ ตรงนี้แหละค่ะที่จะเห็นว่า มันมีการบิดเบือนเล็กๆน้อยๆเอารวมตรงนั้นไปพูดตรงนี้ตั้มไม่ได้พูดถึงเจ็ดสิบเอ็ดล้านเพราะเจ็ดสิบเอ็ดล้านไม่ได้มีการทำสัญญาทำใบเสนอราคาอะไรแต่มีนิติกรรมอำพรางอันหนึ่งซึ่งอ้อยเป็นคนขอให้ทำ เพื่อที่จะเอาเงินออกจากฝรั่งเศสได้ ไอ้ที่ไปพูดกันว่าเงินของเขาก็จะออกไปทางไหนก็ได้ไม่จริงตอแหลค่ะ
วันนี้เขาเนี่ยแหละคือคนกุมหลายเรื่องของทนายตั้มเอาฟังเสียงออยศรีหน่อยฮะ
ก็เชิญเข้ามาพูดคุยในส่วนของเรื่องทนายตั้มแต่ก็ยังไม่ทราบเรื่องนะคะว่าต้องการจะพูดคุยอะไรกับเรา ก็อาจจะเห็นว่าเราติดตามเรื่องนี้ หรืออาจจะดูว่าเรามีเพจมีอะไรกันบ้างหรือเปล่าก็ได้ค่ะ บอกแค่เพียงว่ามาคุยเรื่องของทนายตั้มค่ะ แต่เรื่องของรายละเอียดเนี่ยยังไม่ทราบ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าต้องรอคำถามก่อนแล้วก็แล้วแต่ค่ะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะถามอะไรมา อันนี้เราไม่ไม่ไม่มีในส่วนของการนำเสนอข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ แต่ว่าก็รอดูว่าเจ้าหน้าที่ต้องการ หรือว่าอยากจะตั้งคำถามอะไรกับเราค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือก่อนเข้าก็คือไปให้ข้อมูลนั่นแหละโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าบุคคลต่างๆที่อาจจะเคยรู้จักกันเนี่ยนะฮะ
อ้อยศรีกลุ่มอะไรหลายเรื่องคะอ้อยศรีกับทนายตั้มแตกหักกันไปตั้งนาน ตอนที่ตามไปกินไปนอนจะไปนอนอยู่ด้วยที่บ้านลุงจรูนแล้วโดนไล่ออกมาโดนอะไรเงี้ย แล้วก็ขาดกันเนี่ยมันตั้งนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มอะไรคะตัวเองรู้อะไร จะบอก เรื่องน้องเบียร์ใครๆก็รู้ จะบอกว่าออยศรีเป็นคนรู้เรื่องน้องเบียร์ดีออยศรีเป็นคนนำเสนอตัวเรื่องถ้าบอกว่า เอาออยศรีเข้าเป็นพยานเพราะออยศรีรู้เรื่องน้องเบียร์ดี ไอ้แปะนี่งอนเลยค่ะ ออยศรีแตกกับทนายตั้มก่อนที่ไอ้แปะจะแตกกับทนายตั้มอีก แล้วก็แตกกันเพราะส่วนหนึ่ง ไอ้แปะด่าออยศรียังไงบ้างจำได้ไหม เพราะฉะนั้นการที่พวกคุณเลือกใช้พยานอย่างออยศรีที่มีอคติกับทนายตั้มมาก่อน ถามว่าเป็นประโยชน์กับอ้อยไหม ถ้าทนายตั้มบอกให้ทาง สอบสวนกลางให้ตำรวจให้กองปราบเรียก Davis De Paoli มาเนี่ยนะคะ ชิบหายไหมลองคิดดูค่ะ ดิฉันว่าพยานปากสำคัญที่สุดในคดีนี้ไม่มีใครเกิน Davis De Paoli